ข่าวอะไรดีครับพี่มาวิน
ข่าวนี้พูดถึงเยอะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะเกี่ยวกับคดีแชร์ลูกโซ่
อืม
Forex ครับผม
อา
Forex ทรี ดี ต้องบอกเลยว่าโอ้โหมีผู้เสียหายเนี่ยเกือบหมื่นรายนะครับและที่สำคัญก็คือมีคนในวงการบันเทิงที่มีชื่อเสียงเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับหากใครสงสัยว่า Forex ทรี ดี คืออะไรเราจะพาไปทำความเข้าใจกับคำว่า Forex ก่อนเลยซึ่ง Forex นะครับคือตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศที่ซื้อขายกันโดยตรงในระดับโลกซึ่งเทรดเดอร์นักลงทุนสถาบันและธนาคารจะทำการแลกเปลี่ยนเพื่อเก็งกำไรซื้อขายสกุลเงินของโลกกันนะครับซึ่ง Forex ก็เป็นหนึ่งในตลาดเทรดที่ใหญ่ที่สุดซึ่งมีเงินหมุนเวียนจากทั่วโลกในแต่ละวันอยู่ที่ประมาณห้าล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ส่วน Forex ทรี ดี ทำหน้าที่เป็นเหมือนโบรกเกอร์ที่ช่วยเทรด Forex นะครับโดยใช้วิธีการระดมทุนกองทุนจากผู้สนใจเริ่มต้นที่คนละ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทนะครับซึ่งหากได้กำไรมาก็จะมาแบ่งตามสัดส่วนที่ลงทุนกันไว้ครับ
ซึ่งคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ในตอนนี้ครับมีนายอภิรักษ์โกธิกับพวกนะฮะตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกัน ซึ่งเกิดจากการโฆษณาชักชวนต่อประชาชนทั่วไป ให้เข้าร่วมลงทุนผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ต ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอเร็กซ์ ทรี ดี ดอท คอม และแอปพลิเคชัน Facebook ครับ โดยอ้างว่าจะนำเงินไปซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราสกุลต่างๆ พร้อมทั้งยังเสนอผลตอบแทนในอัตราร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของผลกำไรที่ได้ทำให้มีผู้หลงเชื่อสมัครเป็นสมาชิกและร่วมลงทุนเป็นจำนวนมากครับ แต่ทั้งนี้เขาไม่ได้นำเงินไปลงทุนตามที่บอกครับ แต่ว่าเอาเงินที่ประชาชนลงทุนเนี่ยไปหมุนเวียนจ่ายแก่ประชาชนผู้ลงทุน หรือผู้ให้กู้ยืมเงินรายอื่นทำให้มีผู้ที่รับความเสียหายเนี่ยเป็นจำนวนมาก และความเสียหายนี่คือเป็นเงินหลายพันล้านบาทเลยครับ
และจากเหตุการณ์นี้เองนะคะก็พบว่ามีคนในวงการบันเทิงที่มีชื่อเสียงค่ะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องหลายคนนะคะหนึ่งในนั้นก็มีคุณพิงกี้สาวิกาที่ถูกศาลอาญาไม่ให้ประกันตัวในคดีนี้ค่ะซึ่งพนักงานอัยการสำนักงานอัยการคดีพิเศษสี่ได้ยื่นฟ้องในความผิดฐานหลอกลวงร่วมกันนำข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกงรวมสามข้อหาค่ะซึ่งตอนนี้อัยการได้แนะนำให้กรมสอบสวนคดีพิเศษออกหมายเรียกผู้ต้องหามาอีกสิบหกคนนะคะให้มาสอบสวนดำเนินคดีรวมทั้งหมดยี่สิบสี่คนค่ะซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นก็มีดีเจแมนแล้วก็คุณใบเตยอาสยามรวมอยู่ด้วยนะคะโดยเบื้องต้นทาง ดี เอส ไอ ก็ได้ออกหมายเรียกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ